รีวิว โรงแรมเสม็ดนางชีบูติค ห้องพักตกแต่งน่ารักดี เป็นบ้านไม้ มีมุ้ง เปิดประตูไปเจอวิวหลักล้านเลยค่ะ ตอนที่มี๊สุไปถึงฝนจะตกพรำๆนะคะ ตกปรอยๆนะคะ ทำให้มีหมอกลงมานิดนึงนะคะ วิวจะสวยดีนะคะ อากาศเย็นสดชื่น ดูดอกไม้ซะก่อน ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูสวยงาม มีภูเขา ทะเล มองไกลๆไปจะเป็นทะเลนะคะ โรงแรมนี้นะคะไม่เหมาะกับผู้สูงวัยหรือคนที่ต้องใช้วีลแชร์นะคะ และคนที่เจ็บหัวเข่านะคะ เพราะว่าทางของเขานะคะ จะเป็นทางลาดชันนะคะ แล้วก็จะมีบันไดเยอะมากนะคะ ขึ้นลงนะคะ มีบันไดตลอดทางเลยนะคะ ส่วนอาหารมื้อเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเมนูให้ลูกค้านะคะ สั่งได้เลยนะคะ ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อยากทานอะไรให้สั่งในเมนูได้เลยนะคะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เราก็ลงมาเล่นสระว่ายน้ำกันต่อนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ แดดยังไม่แรงมากนะคะ รีบทานแล้วก็รีบลงมาเล่นน้ำนะคะ เพราะว่ากลางคืนเราไม่เล่นเนาะ ฝนตกนะคะ เราเปลี่ยนมาเล่นน้ำสระตอนเช้าแทนนะคะ ก็จะตกแต่งน่ารักนะคะ ว่ายน้ำไปชมวิวไปด้วยนะคะ วิวภูเขาทะเลนะคะ สวยงามเลยนะคะ เล่นน้ำเสร็จยังไม่จุใจนะคะ มาเล่นอ่างต่อนะคะ อ่างในห้องพักนะคะ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ มีเปิดหน้าต่างให้ชมวิวภูเขาทะเลด้วยนะคะ อาบน้ำไปแล้วก็อาบวิวด้วยนะคะ